นะตอนนี้ก็แม่กำลังม้างหัวหมูทุกคน หัวหมูที่ได้จากป่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีของกินก็เลยเอามาม้างทุกคน ม้างเอามาเพราะว่ามันใกล้สีฮอด แล้วทุกคนนะ พอได้ลงวัดลงว่าน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นนะทุกคนนะ พอได้ซีนลงวัด แต่ช่วงนี้ก็ ม้างโหมันก็คือสีสีลายเติมนะทุกคน พุ่นกระซ้ำมันก็มีนะ โหมันนี่ แซ่บสุดนะทุกคนนะ มองที่ซบมันน่ะแซ่บสุด เฮาอยู่บ่มีด
นี่เอาไปเลย
หึ ท่านมีเฮาล่ะพี่ มีดอาจารย์พี่เอ้า ระวังได้ มีดนั้นไม่ธรรมดาได้
อ๋อก่อน
มันไปถูคมมันนะ เจ้าเราได้นะ มีดนี่ก็เป็นมีดเขาเฮอนะทุกคนนะ มีดหนาเฮอเข้าเข้าดี มังแล้วก็เฮาก็ สิไปแบ่งใส่ตู้ไว้นะทุกคนนะ แบ่งกินได้แบ่งใส่ตู้ไว้ได้แล้วก็เพื่อจะลงได้ลงวัดลงทำบุญนะทุกคน แต่ว่าโหมันก็ซีนมันนะทุกคนนะไม่แม่นแต่โหไม่แม่นแต่กระดูกได้มีมองซีนมันนำนะ ซีนแน่หนังแนม
โอ้หังกะ อันนั้นนี่เนาะ
หืม
ชิโตโร่กองอ่ะนะ
ไปเอาผ้ามันมีมาในอยู่พันนี้นะ
สิบสามพันปลาย
มุนสาม
หมื่นสาม
โอ้พักอยู่เนาะ
ครับบ่
เออเออ มีไฟพร้อมเนาะมีอันนั้นแก๊สพร้อมเนาะอยู่หั่นกะ
ไฟเทิงไฟเทิงนี้ได้ดินี่ไฟตั้งหะซื้อตั้งหะเลย
โอ้ยันว่ามาพร้อม
บ่
อันลงไปซื้อมันนั้นบ่ไฟแล้วนะ
บ่ซื้อเถิง
เท่าเลอเท่าเลอไฟนะ
เท่าเลอก็ ซื้อน้ำบ่ไก่ ลืมล่ะแต่หึงล่ะ แต่ยามแลงพู้
เออ
นะตอนนี้ก็มางแล้วแล้วทุกคนเอากระมองมันนี่ กระมองมันไปมกทุกคนเลย ใส่เครื่องหอมแล้วก็มกปดโถ สุดยอดแซ่บ สีมันก็ได้หลายเติบเนาะ นะตอนนี้ก็ขมองมันก็เอามาเอามาใส่ปรุงใส่เครื่องหอมแล้วก็เอาไปมกทุกคนเลย อ่ะอันนี้สีมันนะโคทุกคนโคละโคมันสุกแล้วก็ลาบนะทุกคน เอาบ่ได้ปิ้งโคเอา โคสุกแล้วก็ลาบใส่เครื่องหอมทุกคนเด้อลาบหมูมันเลย ลาบหมูป่า
มาม่าอะไรมีห่อถุงยางเนาะโอ้รักคือแบบ แต่ห้องมองเอ้า
อ่ะตอนนี้ก็ขมองมันมกห่อสุกเรียบร้อยทุกคน
เอ้าไปจุกเชียว
เดี๋ยวเอาต้องเอาใส่ไฟได้ป่ะนี่
มัดที่มันยังมันคว้ามีรับประกันก็เลย เอ้ามัดดีไหม
เอาไปปิ้งเอาบ่
แล้วแต่จะเอาก็เอาไปเยอะ
หรือว่าใส่เท้าขี้เท้า
ตามมาจะเอาก็เอา โอ้ยหงหม้อไปนิดนึงเลยไปซื้อมาแล้วเราไม่ได้เงินซื้อ
เออ มกขมองก่อนทุกคน
มันจุกก็เลิกขึ้นเนาะ
เฮ็ดสูตรนี้ได้ สูตรสูตรปิ้งเอา
เอาจ้าเอาเนี่ยก็มันก็จ้าเอาไอ้ปุ๋ยเออมันแห้งมันก็จ้าเอา
มก สูตร โอ้มันแฮมหลายไฟไหม้ได้ มันค่อยแฮม อ่ะสีนั่นก็สุกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวจะเอามาปรุงเครื่องได้บัดนี้ ใส่เครื่องหอมเครื่องอย่างได้บัดนี้ อ่ะตอนนี้ก็ เฮ็ดปรุงแล้วแล้วทุกคนเลยแบ่ง แบ่งให้เขาลุลงมากินน้ำหลังนะ เอามามาทุกคน กินลาบหมูกับมะเขือทุกคน มะเขือยังลายโน่อยู่เลยเดี๋ยวลงมา เยอะมาทำดิจิตดิ เอา อะไรทำ แซ่บ ฮะมาทุกคน ลาบหมูลาบหมู อืม